ท่านผู้ชมนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนภูไทเจ๊ตังพารวย แนวทางโชคลาภนะคะค่ะพี่น้องแม่ตันสวัสดีอีกรอบค่ะสวัสดีค่ะอ่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดี FC ทุกท่านอีกครั้งนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนภูไทเจ๊ตังพารวยนะคะ อยู่กับแม่ตันเด้อพี่น้องเด้อ เป็นยังไงก็แม่ FC โทรมาบอกมาบ้าน
เออเพิ่นโทรมาโทรมาแต่พุ่นแหละทางเพิ่นไปพัทยา
FC โทรมาว่าจังไหน พัทยา
เออ อัน
จ้ะ
เพิ่นเลยว่า เออ อันอยากได้เลขลาวลูกสาวน่ะมักเลขลาวแม่ อันโทรให้แหน่ผู้ลึงเพิ่นนั่นโทรให้แหน่อยู่
ค่ะ ลูกสาว
ลูกสาว
ลูกสาวนี่มักตำเล่าว
เออมักเลขลาว
ก็เลยว่า
เออ
โทรหาอีแม่แน่ ค่ะ
ตอนนี้เราก็เลยโทรหา
ค่ะ
เราก็เลยถามว่าอยู่บ้านใดกันแน่ก่อนแม่ตั้นนั่นก็บอก
ค่ะ
ก็เลยบอกเพิ่นอยู่กาฬสินธุ์ชื่อสมเด็จ้
ค่ะแม่ โอ
กาฬสินธุ์จังดอก
เพิ่นถามแม่ติ
จ้า
ว่าแม่อยู่บันไดวะติ
อืม
โอ้แล้วจะได้บานนี่
หึ
แล้วจะได้บานนี่ บอกเลขเขาถือบอกขึ้นจังได
เออ ก็บอกเลขเราแหละถือ
อีแม่บอกเขาตัวใดเมื่อวานนี่
บอกสี่ศูนย์เลย
ปาดสี่ศูนย์วะติ อีแม่บอกสี่ศูนย์นะคะท่านผู้ชม
สี่ศูนย์ เสียงก็ถือ
ฮะ
เสียงก็ถือว่านางแสง
โอ้เพิ่นก็ถือคือกันบ่แล้วถือประจำเนาะ
เออกระชูนแน่นอนวันนี้แม่งกะ
อืม บอก
เออ
โอ้แม่บอกเพิ่นจักโตเมื่อวานนี่
บอกเพิ่นนั่นถ้าสิเอาก็เอาเด้อสนอกอันว่าเพิ่นสิบห้าสิบหกสิบเจ็ดนั่นแต่บ่อยากเอาก็บ่ต้องเอาสนอกแม่น่ะมักเลขศูนย์
ไหนไหว
เพิ่นเลยว่า
สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดแม่บอกเพิ่นน่ะ
เออ อันนี้
แต่ว่าแม่มักศูนย์
มักศูนย์
อืม
อืม อันศูนย์นั่นมีมีสี่ศูนย์ศูนย์สี่แล้วก็อันหกศูนย์ศูนย์หกแล้วก็สามศูนย์ศูนย์สามแหละเท่านี้แหละ
ค่ะ
เมื่อวานนี่
อืม
อืม
อันนี้เว่าพื้นเมื่อวานนี้เนาะแม่เนาะ
เออการนี่อะนะ
อืมอ่ะดีใจกับผู้โชคดีด้วยค่ะเด้อที่เพิ่นโทรมาถามแม่ตันนะคะ FC โทรมาถาม
อย่าพกสามสามแต่นะสี่สามสาม
แต่ว่าคันถามแอดมินแอดมินบ่ได้มาทายเด้อพี่น้องเมื่อวานนี้
เออ
เพราะว่า
แม่ตันสวัสดีครับ
บัดดี
ไปหลายอย่างก็เลยบ่ได้มาที่แรกว่าสิมา
โอ้ ย หนังที่หนัง
เจตังเออ
อยู่เมื่อวาน
บ่งามแต่
นั่งเลย
ผู้เดียวก็
ว่าเด้อ
นั่งเลยแม่
เต็มแล้ว
โทษเด้อ
นั่งเลยตามสบาย
ครับ
หนังสิดอก
จะบ่เมื่อย
จ๋าเนอะ
จ๋ามาเลยบัดนี้จ๋ามาเลย
จ๋า
เพื่อจะเพื่อจะเข้ากล้องนำจ๋าจ๋ามา
บอกครับ โอ้เห็นใหญ่
อืม
เพิ่นก็อยากเป็นดาราเนาะดาราเนาะ
เอาไปแต่ข้าวว่ามันมาวาดเนี่ย
หมานติ
เอาตรงๆเลยบอกแม่
หมานหมดตรงๆเลย
ครับ
สี่ศูนย์
อืม
ขึ้น40ก่อน
ผมไม่ได้มาเนาะก็เสียดายอยู่เมื่อวาน
หน่อยเพนว่าสิมาเพิ่นว่าบ่มา
ครับแมนอยู่
มันบ่เพิ่นว่าโอ้ยสงสัยมันบ่ถือเพิ่นเลยบ่มาซั่นดอก
บ่แม่นว่าสิมาอยู่ติดงานเมื่อวานนี่
มันติดธุระเลยครับไปหลายจุด
โอ
แม่นไปหลายหม่องก็เลยมาบ่ทัน
้ โอ้
พาอันพี่น้องมาแต่สุรินทร์ที่แรกว่าสิมาหาแม่ฝนก็ตกพร้อมในเมื่อวานนี่
เออตกพร้อมแหละ
นั่นแหล้ว มันเลยบ่ฮอด
เออ
เพิ่นไปทางพุ่นผโง่ซ้ายโง่ขวาอยู่ก็เลยบ่ฮอดนะคะอะ
อืม อืม
เอาเป็นว่าใครอยากได้ตำราวกับแม่ตั้นนะคะ วันนี้ทักทายมาเด้อพี่น้องค่ะ
เออ
ทักมาทักมา
ทักมาเลย อย่าเลขเลขเล่ากับมาเลย
อยากได้เลขเล่ากะ เอาให้แม่นบ่แม่
เอาใหายตัว
มามื้อนี้เฮาสิได้ตัวใดเลขเล่าบ่
เออเลขเล่าตัว
อีแม่เอาเหล้าให้
เลขไงเลขไงนี่จะเอาเป็นหยัง
ฮะ เอาเหล้า
เลขไงจักมือยังอยู่สองสามสี่มือคนตัว
เอาเหล้าซะก่อนมื้อนี้
เล่าไปก่อนเนาะ
ค่ะเว้าตำลาวสู่ FC ฟังแหน่แม่
เลข
อืม
เลขสามตัวนี่หลายขนาดมันนี่
ค่ะ
อืมเพราะว่าอันมักอะนะก็เลย
ค่ะ
นี่อันนี้ตัวหนึ่งมันมากกว่ามักอันสี่ศูนย์เจ็ดนี่มัก
ค่ะ
อืมเพิ่นเพิ่นเพิ่นมาบอกความดีอันน่ะ
ไป
อันเพิ่นมาบอก
ปูบ่
เพิ่นว่า
เอามาบอกจั่งใด
เพิ่นว่าสิแหละ อันแจ้งแน่หยังบาดนี้ซั่นดอก
เพิ่นบอกเจ้าซั้นบ่แม่
ก็เลยอั่นบ่แม่นก็เลยว่าห้วยก็เลยว่ามันเป็นอย่างลาวตัวนี้ซั่นดอก อันเหมือนเมื่อวานนี่เด้คืนคืนมื้อนั้นไหม
อืม คืนก่อน
เออคืนก่อนน่ะไหมมันนี่จังมาเลขลาวเมื่อวานนี่
ก่อนเลขลาวสิออก
เออก่อนเลขลาวเออ
คืนหนึ่ง
คือนั่นแหละ
เพิ่นมาว่าจั่งใดเกาะ
เพิ่นว่าอย่าลืม40เด้อเพิ่นว่าเอ้ามันเลขหยังกันแน่วะก็เลยว่า
อืม
มันเลขลาวบ่ซั่นดอกชื่อลาวก็นำมื้อนี้ว่ะลาวเลขลาว
ปู่เจ้าที่เราน่ะบ่
อืม
อืม
ก็เลยอันนั่นก็เลยเขียนก็เขียนไว้จดใส่มือไว้เลย
อืม อืม
เพิ่นว่าจดใส่มือมันบ่ออกอื้อออกบ่ออกก็ยาว่ะ เอาใส่มือนี่แหละมันยันลืมน่ะไหม
ที่แม่เขียนใส่มือเลย
ย่านนั่นนั่นยันเออผู้เฒ่ามันลืมเป็นน่ะนี่
ค่ะ
ก็เลยจดไว้
อย่าลืมเด้อว่าติ
เอออย่าลืมเด้อเพิ่นว่า
40บ่รึ 04
อืม สี่ศูนย์ก็กลับพร้อมเพิ่นว่าให้กลับพร้อมสี่ศูนย์ศูนย์สี่
อ๋อ แสดงว่าปู่นี่บอกตรงๆ 40แต่ว่าเพิ่นบ่ได้บอกว่าเลขอิหยัง
ตรงๆอืม อืม
แต่ว่าแม่หากบอก FC ไปเป็นเลขตำลาว
อืมเพราะว่าแต่บอกอันสองสี่สามมาหันมันก็ออกลาวเด้
ค่ะ ค่ะ
ที่ว่าบอกหาได้นั่นเป็นลาวเรือไหมมันจะออกลาวเรือ
อืม โอ้
อัน
แสดงว่าคันบอกเทื่อใดเราต้องเอามาเสี่ยงลาวก่อน
เออมาชื่อลาวก่อน
อืม จ้ะ
มัน
แม่นเด้เนาะแม่เนาะ
มันก็แม่นดีเดิ
เอามื้อนั้นยังเข้าสามตัวเนาะ
เฮ้ยอันนี้ก็สิข่าวสามตัวดิมื้อนี้เชื่ออยู่
แน่คือว่าแนวนั้น
นี่ เธอเบิ่งเด้อเลขเลขสามตัวน่ะ
พี่น้อง
จดอยู่บ่ยังบ่ได้จดเนาะ
เดี๋ยวจะฟ้าเว้าสู่ FC ฟังก่อนก็ได้เดี๋ยวคนสิมาจดอยู่
เออ โอ้ยอันอยากได้สามโตเด้ฉันบอกมันมันบาทแพงเนาะ
ค่ะ
บาทมันแพงอัน
บาทมันได้หลายอยู่
มันได้หลายนั่นล่ะเอออยากได้
เฮาก็อยาก มีทุนมีฮอนเนาะ
เออนั่นแหละคิดจั่งซั้น
เฮ็ดไร่นากะค่ารถไถรถหยังจ่ายไปเบิดหลายแล้ว
โอ้ย หลาย
ค่าดำนาเนาะแม่เนาะ
จ้า อันนี้ว่าถึงสามโตใครแหน่อยากได้สามโตเถอะ
ค่ะ อีแม่ว่า
เอออันนี้เพิ่นก็อัน
ค่ะ
บอกชีอันบัดนี้เพิ่นก็บอกตัวนี้แหละ
ค่ะ
นี่เพิ่นบอก
อืม
นี่ห้าศูนย์เจ็ด
ค่ะ
เพิ่นบอกเจ็ดอันนี้แม่ชอบไปซื้อดอกอันนี้สี่ศูนย์หก
ตัวใดก็ห้าศูนย์เจ็ด
สี่ศูนย์หกบัดนี้ก็
ห้าศูนย์เจ็ดกับสี่ศูนย์หก
อืม
บ่แม่
ยังสินั่นยังสิบอกเอิ้นสิไอบอกเลยบอก
บอกรถ
เป็นไงนั่นยัง
บอกเลย เดี๋ยวจะให้เพิ่นจดเท่านึง
อ๋อ
บอกไปเลย
อันเลขสามตัวน่ะมันมันสิมีสี่คู่ดิ
ค่ะ
เอาสี่คู่
มาแม่แอดมิน
เอาเลย
อ้ายสิไปลี่ล่าหยังกระดอกกระเดี่ย
ว้าย สิบอก
FC สิหายนี่ ไม่พูดไม่บอกพูดอยู่นั่นแหละเอาวะ
อืม อย่าฟ้าวเด้ออย่าฟ้าวหายเด้อ
FC แห่งหายว่าลีลาบ่บอกจักเทื่อ
ใจเย็นๆนะใจเย็นๆแม่ตั้นไม่พลาดหรอกงวดนี้
โอ้ย อันบอกซ่ากะโทษผู้นี้ล่ะพี่น้องบ่เขียนจักเทื่อนี่เบิ่งเอานานเขียนลีลาอยู่หั่นล่ะ
เออ
เป็นไห้ตัวใดล่ะแม่
เพิ่นใหายนี่เด้เลขเลขสามตัวกะห้าศูนย์เจ็ด
ค่ะ
โอ้ให้ตัดเอาออกแม่
อืม
อันนี้ อันนี้รัฐบาลลาวบ่ลาว
เออลาวอัน
โอ้ตำลาวเนาะ เอา
ลาวนี่อันนี้
ตำ
ครับ
ยังบ่ไทยน่ะยังบ่เลย
ลาว
เอาลาวก่อนมื้ออื่นนี่มันออก
ครับ ครับ
เอาเอาไว้ไว้ได้ไว้ไว้นี่
เออ เอาไว้ไว้ให้มันได้อันทุ่มใส่
ให้มันได้ทึนได้ฮ้อนซะก่อนเนาะ
รัฐบาลไทยเฮาแน่
โอ้
จ้า
ให้ลาวไปย่าวไปหอดรัฐบาลไทย
อืม
เอาทุนไปต่อรัฐบาลไทยเนาะ
อืม อืม
ตำลาวตำลาว
ตำลาวตำลาวมันนี่ตำลาวก็เป็นตันนี่ละ
บ่แม่น
เอาลาวก่อน
อ่ะตำลาว
เพราะว่า เมื่อวานนี่เพิ่นบอก FC ไปนะ04
อืม
โอ 40 ปูมาบอก
โอ้แม่
อืม
อืมตรงๆเลยตัวเนี่ย
อ่าเพิ่นว่าอย่าลืมเด้อ40ว่าอันแจ้งอันแจ้งแล้วก็เสดิร์ดก็
เสด็จขึ้นเลย
ลุกนึงเขาแจ้งแหละ
ค่ะ
แจ้ง
มือนี้แหละเพิ่นบอกตัวใดก็แม่
อันนี้น่ะ อันอันนี้นั่นศูนย์โอ้แม่นห้าศูนย์เจ็ด
ห้าศูนย์เจ็ดเพิ่นบอกสามตัวนี่
อืม อืม
เพิ่นบอกแค่นี้แม่นบอก
บ่ยังมีเขียนไว้
บอกครับ เอา
เขียนก่อน FC แอดมินเอ่ย
เออ เขียนเขียน
ห้าศูนย์เจ็ด
อย่าลืมความอ่ะ <laughs> อย่าลืมความฟัง
แล้วว่าเพิ่นเพิ่นให้หน่อยๆแขนๆนี่แหละ
เออ ฟังสะก่อน
บัดนี้ก็ห้าศูนย์หกไหลลงมาเลยว่ะนี่
ครับจักจักสุดเนี่ยเป็นไห้
ฮะ
จักสุดเป็นไห้สามตัวนี่หาศูนย์เจ็ดหาศูนย์หก
อืม แล้วก็มาแล้วก็มาสี่ศูนย์เจ็ดสี่ศูนย์หก
อิหยังอีกอันนี้ อืม
แม่ก็ลัดหน้าลัดหลังตี
ครับ
โว้หามันบ่ถึงตัวนี้เฮ็ดจังไดก็
ถามบ่แม่
ลัดไว้
รัดไว้บ่ให้กะยาต้องถามต้องดักไว้แม่นบ่
ให้ก็ยา อืม อืม ไว้ดักไว้เลย
เออ อันนี้ล่ะก็เลยอยากนักกีฬาเลขมาจักดักหน้าดักหลังขึ้นแต้มลงแต้มเนาะแม่
โอ้ย
มันก็ต้องสลาดตัวแม่นบ่แม่
โอ้ยก็จังซั่นล่ะ
แสดงว่าสามตัวเพิ่นใหายสี่ชุดนี่เนาะ
แม่น
ห้าศูนย์เจ็ดห้าศูนย์หกสี่ศูนย์เจ็ดสี่ศูนย์หก
อืม
ถูกต้องเลยเนาะแม่เนาะ
อืมถูกต้องติ
ถูกต้องเลย
บ่ชัดก็ท่าเบิ่งคลิปเอาเด้อพี่น้องผู้ใดว่าบ่ชัดนะคะ
บัดนี้ก็ 06
สองตัวบ่ครับ
อืม06แล้วจะแล้วเพิ่นสิอันนั้น
ครับ
เอาเพิ่นไปตัดลิ้นโลด06 07
อืมจะมีสอง
แล้วก็ 04 03 02หมดเลย
ศูนย์หกศูนย์เจ็ด
หมดเลย ก็ชื่อสิแล้วเมื่อวานนี่10โตซื้อเมื่อวานนี่
ซื้อสิบโต
วานนี่อืม
ศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์ยังอีกศูนย์สี่บ่ครับ
ก็ต้องถือแล้วเนาะ
เออ04ก็มี
ศูนย์สี่กับศูนย์ยัง
04เอาถึงศูนย์ใดแหละ
ศูนย์สี่ครับ
ถึง04ก็อันนี้ก็ศูนย์นั่นแล้วก็07อันละบ่
ศูนย์เจ็ดอะไรครับ
โอ้04แล้วแล้วก็มาอัน03 02เท่านี้ตัว
อืมศูนย์สามศูนย์สอง
มันก็หมดเลย เท่านี้แหละ
แสดงว่าเน้นเน้นศูนย์ตัวนี้
อืมเน้นศูนย์เลยเน้นศูนย์งวด
ครับ
จะได้ศูนย์ก็มาติแม่
นี้ อืม
อ่ะ
จังได้ศูนย์ก็มานะคะ
แต่ขนาดสามโตมันยังมาเลยอัน
ค่ะ
ครับ
ศูนย์นั่นเมื่อวานนี่มักศูนย์แห้งขนาดเด้อเมื่อวาน
ศูนย์สี่ก็มาอีกบ่เดี๋ยวนี้แม่
เออศูนย์สี่อันเอาโลดมันเคยย่ำมันดิ
อืมครับ
เออมันออกอันออกสองข้างคนเด้ออันเพื่ออันสี่สามนั่น
ค่ะ
นั่นแหละ
อ่ะ เป็นวันที่สามสิบเอ็ดนะครับ พุธที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ
อืม
อ่ะ ก็ถือว่าบหลายชุดนะครับเนาะ
ID ไลน์เบอร์โทรแล้วเด้อ
ครับ
มาเท่านี้แหละ
ID ไลน์
ID Line นะครับ ID Line ของเกตตังนะครับ
ใครอยากได้ตัวเลขก่อนกะ add เข้าไปในไลน์เด้อพี่น้องเด้อ
ID Line ST นะครับ
อ่าท่านผู้ชมนะคะก็สำหรับแนวทางอ่ะอันนี้จะเป็นแนวทางของตำลาวของแม่ตั้นนะคะอ่าถ้าใครรับชมแล้วไม่ชัดนะคะ
เพิ่นมาให้แบบนี้เนาะแม่เนาะ
ฝากติดตามในคลิปได้เลยนะคะ
อืม
อ่ะสำหรับแม่ตั้นนะคะตำลาวนะคะ วันนี้เป็นวันที่ลงระบอก31 นะคะ ในงวดวันที่ 31 กรกฎาคม พศ 2567 นะคะตำลาวนะคะ 3 ตัว 507 506 407 แล้วก็ 406 06 07 04 03 02อู้มาศูนย์คักศูนย์แน่แถวบ้านนี้
มันศูนย์ตัว
ฮะ มาศูนย์คักศูนย์แน่แท้แม
เออเออ
่ ศูนย์แท้ๆติ
ศูนย์แท้ๆศูนย์
จังได้กับศูนย์ติ โอ้พี่น้องอะฝากไว้นะคะ เป็นแนวทางนะคะตำลาวนะคะสุขให้มานสุกุสุขคนเด้อพี่น้องค่ะ